Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. 早く Let's play a game.
โอเคนะฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะกับผม Nonana เองนะฮะก็วันนี้มาเล่น Minecraft ต่อเลย โอเค 1.9 นะฮะ วันพีชมอดก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาด้วยนะฮะ ขอบคุณมาก ชึบชึบ ตัดไม้ก่อน อ้าวอาหารไม่มี ชึบตัดไม้ โอเค นี่ part ที่ 4แล้วเนี่ยแม่งยังไม่ลงถ้ำเลย โอเคตัดไม้เยอะไว้ก่อน นะฮะ ไหนวะ Music and Sound เอ๊ะ โอเคกลับกันอีกรอบนะฮะ แม่งมืดแล้ว นอนก่อน โอ้ยแหลก ชึบโอเค โอ้ยเจ็บ อ้าว แครอท โอเคนะฮะกะว่าจะทำฟาร์มเหล็ก ไม่รู้จะทำได้เปล่าครั้งนี้ ลงเหมืองกันก่อน ฟาร์มอาหารให้เต็ม เนี่ยอิ่ม อยู่เลือดแบบรัวๆ ท็อตก็ไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย โอเค พอ อุ้ยเลวีนจ้า โอเคนะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นก่อนเพราะเลวีนไม่อันตราย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้ ไม่ของกู เอ้ย เก็บ แม่งตกตายเลย ไอ้บ้าเอ้ย แล้วของคือไม่อยู่ข้างล่าง ไอ้บ้า ไหวไหมเนี่ยโอเค โอ้ยรีบต่อขึ้นเลย เฮ้ย ลำบากเกิน ไม่ใช่สายลงถ้ำด้วย โอ้ย สไปเดอร์ ไม่ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคนะ ขอเวลาสักครู่ไปเก็บของก่อน แม่งแหลกด้วยนะ โอเค กลับมาอีกรอบนะฮะ เอ้ย คนนี้มันมีสปอนแมงมุมหรือไงวะ อยากจะรู้ เออ ลงไปตายซะมึงโง่ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ย creeper โอ้ย โอเคนะ ขออนุญาตไปเก็บของนะฮะ แม่งตายอย่างเดียวเลย ไอ้บ้า บ้าไปแล้ว creeper ก็มา แมงมุมก็เยอะชิบหาย ไอ้สัตว์เจ้าไงกูเนี่ย เฮ้ ไอ้ชิหาย creeper กูไม่น่าสร้างทางไว้เลย น่ะ แล้วกูต้องลงไปเก็บใหม่ ไอ้หงำเหงือก โอเค เอาแค่นี้ก็ได้ นะฮะ creeper หัวขวด จริงๆ ตูม แม่ง เอะอะก็ตูม ตูม ตูมอย่างเดียวเลย ท้ายพันนี้ก็ไม่ลงเหมืองนะฮะ ตายอย่างเดียว เดี๋ยวนี้มี spawn creeper ไง โอ้โห อยู่กันเป็นแก๊งกูกลับก็ได้ โอ้ย ไอ้บ้า กลับบ้านดีกว่า นั่งทำฟาร์ม จะลงเหมืองก็ไม่ได้ลง เนี่ย ข้าว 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 เจ็บ นี่ โอ้โห งำ นี่ ทีเข้าหมู่บ้าน มีอะไรให้แลกไหม กระดาษ กระดาษ เหมียว เหมียว กระดาษก็ไหวอยู่ นะฮะ นี่อะไร นี่อะไร มันมีแต่เนื้อซอมบี้ยังไงวะ ไอ้เสื้อม่วงเนี่ย แก๊งเสื้อม่วงเนี่ย นี่ก็เนื้อซอมบี้นะฮะ แล้วเอ็มกูจะไปใช้ทำอะไร อีห่า โอเค นั่งปักไม้แบบ ให้ปักท็อตไม่ใช่ปักไม้ โอเคเผาของ ไอ้บ้า ครีปเปอร์นี่หัวขวดมากบอกเลย ทำขนมปังงาม5 อันโอ้โห เยสโอเค งำ เผาเลยเผาเลย นี่ต้องเผา ใส่ไม้ไป นะฮะก็พันนี้ก็จะพอกันบ้างนะฮะกูตาย 4-5 รอบเอ้ย 4-5 รอบดิ 2-3 รอบนะ ไอ้บ้าครีปเปอร์แมงมุมตกตาย เฮ้ย นะน้องวัว โอเคนะก็จากลาด้วยพระอาทิตย์อันสดใสส่องแสงนะฮะ รอเช้าวันใหม่นะกับฟ้าที่สดใสกว่าเดิม โอเคก็อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินมาออกหากินแล้วเลยแจ่มใสทุยไม่ใช่นะฮะโอเคขอจากลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ โอเค บ๊ายบายเท่านี้แหละอย่าลืมกดซับและไลค์และแชร์กันด้วยนะฮะสำหรับกำลังใจก็ขอบคุณมากด้วยนะฮะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจไอสัตว์กูพูดผิดอีกแล้วกำลังใจไอ้เหี้ยกูพูดจะช้าก็ได้นี่หว่าโอเคนะบ๊ายบายเพียงเท่านี้